เพิ่งจะไปเพิ่งจะกลับมาจากทริปญี่ปุ่นยังไงเป็นยังไงบ้างทริปปีใหม่
อันนี้ก็เป็นเที่ยวปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ เป็นทริปที่ไปญี่ปุ่นครั้งแรกเราไม่ได้ไปแบบ
กี่ปีแล้วนะ
ไม่ได้ไปดิสนีย์ <chuckles> เพราะว่าตั๋วเต็ม
อืม <chuckles> ทุกครั้งที่เราต้องไปดิสนีย์เหรอคะหรือไง
ใช่
อืม
แต่ทริปนี้ก็เป็นแบบไปแบบปุบปับมาก จองตั๋ววันที่สองบินวันที่สี่
เออ
โอ้
รวดเร็วรวดเร็ว
เออ เออ
อะไรมาถึงให้ปุบปับขนาดนี้ครับแพรวา
เพราะตอนตอนแรกวางแผนว่าจะไปยุโรปค่ะ
อ่าฮะ
แต่รู้สึกว่าเงินตึงแน่ๆเลย ก็เลยพับโปรเจกต์ยุโรปไปก่อน ก็เลยอ่ะงั้นก็ไปญี่ปุ่นแทนแล้วกันมันก็เลยปุบปับนิดนึง
อืม อืม เหตุผลที่พับแผนก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างเดียวเลยเหรอคะยังไง
ใช่เพราะว่าเพราะว่าคิดว่าปีเนี้ยเรามี plan ว่าเราแบบจะซื้อบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากแบบอ่ะเก็บ
อ่า
budget ไว้ก่อน
อือหืออืมก็ก็เลยเป็นทริปแบบตะลุยกินอะไรอย่างนี้เหรอ
อืม
ใช่ตะลุยกินหนึ่งชั่วโมงหมดไปกับการแบบนั่งรอคิวนั่งรอคิวเยอะมากทริปนี้เหมือนแบบไปนั่งแล้วก็เออโอเคได้กินแล้วอะไรเงี้ย
อือฮะ อ่าเออ
อันนี้ก็เหมือนแบบว่าควงหวานใจอะไรอย่างงี้ไปด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะไปกับผู้จัดการแล้วก็สไตลิสต์ค่ะ
เออ
อ๋อ <laughs>
คือไม่ได้ไปพักผ่อนกับเขาอะไรช่วงปีใหม่หรืออะไรยังไง
<laughs> ใช่ ไม่ค่ะใช่เราไปกับผู้จัดการแล้วก็สไตลิสต์เลยแบบฉีกๆเลยทุกคนถามเหมือนกันหมดเพื่อนยังถามเลยว่าเอ้ยไปกับแฟนบอกว่าเปล่าจ้าไปกับผู้จัดการจ้า
เออ
เขาไม่อยากไปด้วยเหรอ
เขา ทำไมไม่ได้ชวนหรือยังไงลูกอ่าปลีกเวลาไม่ได้เลยหรือไง
เขาทำงานค่ะทำงาน ใช่
แต่ทริป
เราก็เลยบอกว่า
อืม
ถ้าเธอไม่ว่างเราไปก่อนนะ
เออแต่ทริป
เราอยากเที่ยว
แต่ทริปยุโรปก็คือวางแผนไปกับไปไปกับแฟนเหรอคะหรือยังไง
อ๋อเปล่าค่ะไปกับผู้จัดการเหมือนกัน <laughs> ใช่
กันเหรอไม่มีทริปไหนหวานๆกับแฟนบ้างเหรอคะหรือยังไง
จริงๆแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ชวนเขาแหละถ้าเขาว่างเขาก็ไปก็ได้เขาไม่ว่างก็ไม่เป็นไรคือหมายถึงว่าเราก็เราก็จะไปของเราถ้าเขาอยากไปก็อามา
อย่างความรักตอนนี้เป็น
ก็แบบสบาย
ความรักตอนนี้เป็นไงบ้างคะหลังจากที่แบบได้เคยศึกษากันมาอะไรอย่างเงี้ย
ๆดีค่ะราบรื่นแบบเรียกได้ว่าตรงตามที่ขอ
เออ
เออ
อย่างที่บอกเขาไม่ค่อยว่างมันไม่ได้มีปัญหากับเราใช่ไหมคะเรื่องเวลา
ใช่ไม่ไม่ได้มีปัญหาเลยจริงๆเราเจอกันทุกวันแต่แบบแบบกินข้าวเย็นอะไรเงี้ยค่ะจริงๆตัวหนูก็ไม่ค่อยว่างด้วยพอเราว่างเราก็แบบเราขอไปเที่ยวต่างประเทศเถอะนะเราอยากไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ที่บอกว่าตรงตรงตามที่ขอทุกอย่างนี่คือทั้งดูแลทั้งจิตใจดูแลทั้งทุก
อันนี้
ใช
สิ่งทุกอย่างหมด่เลยเหรอคะหรือยังไง
ใช่
อืม
อันนี้คือแพรวาก็ยังเหมือนเดิมที่จะแบบว่าเอ้ยยังไม่เปิดตัวอะไรอย่างงี้หรือไม่เปิดเลย
ไม่เปิดเลย
อือหือ
ใช่
ใน
อืม
ไม่เปิดดีกว่า
เพราะว่ายังคง
อะไรที่ทำให้เราเลือกไม่เปิดเลย
อัน
มันเหนื่อยอะ <laughs> เปิดแล้วมันเหนื่อยแล้วเปิดแล้วก็ลำบากไปพี่อีกเลิกกันก็ต้องมาแบบพี่พี่คะดู
เออ
อีกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราไม่อยากให้โฟกัสอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ก็ด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราเคารพความ privacy ของเขาด้วยเพราะว่าเขาไม่ใช่คนในวงการเราก็เลยคิดว่าเออไม่เปิดก็น่าจะดีกับเขาเราคุยกับเขาแล้วด้วยเขาก็ไม่อยากเปิดเหมือนกัน
อืม พอมันไม่เปิดมันทำให้เราอึดอัดไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ด้วยด้วยความรักที่เราก่อนหน้านี้อะเราก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน
อืม
หมด
ก็ไม่นะคะ
อืม
เราก็ไปเดินห้างกับเขาปกติแบบคือเราใช้ชีวิตปกติแค่แบบไม่ได้ลงรูปเขา
อืม
แต่ก็คือเรียกว่าไม่ได้ปิดบังอะไร
ถ้าคนไปเจอ
ใช่
อื แต่เวลาไปเดินห้างไปเดินที่สาธารณะจะต้องแบบเออต้องปิด
เวลาคนเจออะไรอย่างเงี้ย พรางตัวพรางตัว
อำพรางตัวไหมคะ
ใส่หมวก
ไม่ ไม่เลยปกติ
อืม
แล้วก็ไปเดินปกติทั่วไปถ้าวันนั้นสวยหน่อยก็จะเดินแบบเฉยๆนิดนึง
อ่า
ถ้าวันนั้นไม่ได้แต่งหน้าก็อาจจะใส่หมวกนิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่ได้สระผมด้วยอะไรเงี้ย
เออ อืมเธอก็ไม่ได้ปิดไม่กลัวโดนเขาเปิดวาร์ปบ้างเหรอคะหรือยังไง
ใช่ เราเคยเราเคยบอกไปแล้วว่าเราแบบถ้าถ่ายติดผู้ชายแบบเขาปิดหน้าอะไรเงี้ยใช
ขอ อ๋อขอไป่แล้ว
ก็คือคนรอบข้างก็เข้าใจใช่ไหมคะที่แบบเอออาจจะไม่ได้
ใช่ สบายสบาย
เหมือนเราก็จริงจังกับการที่แบบว่าไม่ให้ใครเห็นหน้าเขาจริงๆกับครั้งนี้
ไม่หรอกเราก็แค่ไม่ลงอะไรเงี้ยแต่เราก็ไปเจอเพื่อนๆเขาถ่ายรูปก็ถ่ายกับเขาปกติอย่างเงี้ยเราแค่แบบไม่ได้ลง
อืม อย่างเวลาถ่ายรูปคู่หรือทำอะไรแบบ moment ร่วมกันอย่างเงี้ยเราจะมีแบบว่าไอจีแบบของเราสองคนไว้ลงให้เราสองคนไหมหรือยังไง
ไม่มีเพราะว่าทุกวันเนี้ยแค่มีแบบ ไอ จี ของหมาเราสร้าง ไอ จี ให้หมาเรายังจำ password ไม่ได้เลยเราเลยคิดว่าเราคงไม่สามารถที่จะแบบไปสร้างอีก ไอ จี หนึ่งเพื่อแบบลงรูปคู่กัน
อืม อืมแล้วเวลาถ่ายรูปมาอย่างเงี้ยคือ
ใช่ก็เลยไม่มี
เก็บไว้ดูตัวเองเดียว
เราเก็บไว้ยังไงอ่ะ
เก็บไว้แล้วก็ส่ง AirDrop ให้กัน
โอ้ <laughs>
แสดงว่ามีโอกาสเจอกันบ่อยใช่ไหม
บ่อยค่ะก็ก็แบบเหมือนเจอกันทุกวันไปกินข้าวอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นไงรักครั้งนี้มันผ่านโปรหรือยังหรือยังไง
ผ่านโปรไหมก็ก็น่าจะผ่านนะ
เออ
เพราะไม่ไม่ได้คิดว่ามันมีโปรอะไรอะ
อ่าฮะ
หรือเขาทำให้เหมือนโปรทุกวันคะ
โอ้อันนี้ก็ไม่แค่รู้สึกว่ามันมันสบายใจค่ะมันเหมือนแบบสบายสบายไปเรื่อย
อืม feel เพื่อนมากกว่าเหรอคะอย่างเงี้ยแบบการการการทุกวันในครั้งนี้
ๆคือเขาเป็นได้ทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นได้ทั้งแบบคนที่เราปรึกษาแล้วก็เป็นได้ทั้งแฟนค่ะมันเป็นได้หลายอย่างอะไรเงี้ย
อืม และที่สำคัญกว่านั้นเข้ากับเพื่อนเราได้ทุกคนด้วย
ก็แอบสงสารเขาบางทีเวลามาเจอเพื่อนเราอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็ค่อนข้างแบบ
แต่
aggressive อยู่
เออ
<laughs> ใช่
อืมผ่านด่านเพื่อนได้ยังคะคนนี้
ผ่านด่านเพื่อนค่ะแต่ยังเจอเพื่อนไม่ครบทุกคน
อืม
เพราะว่าเราตัวเราเองก็ยังไปเจอเพื่อนไม่ครบทุกคนเหมือนกัน
ติดแฟนไหมคะ
ติดแฟนค่ะแต่ตอนเนี้ย
เออ
ติดงานสุดๆเลย
<laughs>
โอเคไหม
เออ
โอเคค่ะ
โอเคไหม ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ